บุรุษ ครื้นเครง เคร่งครัด ปลอดโปร่ง ไหวพริบ ยาหม่อง นกหวีด จรวด จรัส ปรอท อนาถ อนึ่ง พิทักษ์ นิมนต์ ดาวศุกร์ รุ่งโรจน์ พิมพ์ดีด บรรทม พระขรรค์ สนามหลวง
บุรุษ ครื้นเครง เคร่งครัด ปลอดโปร่ง ไหวพริบ ยาหม่อง นกหวีด จรวด จรัส ปรอท อนาถ อนึ่ง พิทักษ์ นิมนต์ ดาวศุกร์ รุ่งโรจน์ พิมพ์ดีด บรรทม พระขรรค์ สนามหลวง
บุรุษ ครื้นเครง เคร่งครัด ปลอดโปร่ง ไหวพริบ ยาหม่อง นกหวีด จรวด จรัส ปรอท อนาถ อนึ่ง พิทักษ์ นิมนต์ ดาวศุกร์ รุ่งโรจน์ พิมพ์ดีด ปัน บรรทง บรรทม พระขรรค์ สนามหลวง
หนูชื่อเด็กหญิงพิรดา ภูลมณี อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สองทับสอง บุรุษ ครื้นเครง เคร่งครัด ปลอดโปร่ง ไหวพริบ ยาหม่อง นกหวีด จรวด จรัส ปรอท อนาถ อนึ่ง พิทักษ์ นิมนต์ ดาวศุกร์ รุ่งโรจน์ พิมพ์ดิษฐ์ บรรทม พระขรรค์สนามหลวง
บุรุษ ครื้นเครง เคร่งครัด ปลอดโปร่ง ไหวพริบ ยาหม่อง นกหวีด จรวด จรัส <coughs> ปลอด อนาถ อนึ่ง พิทักษ์ นิมนต์ ดาวศุกร์ รุ่งโรจน์ พิมพ์ดีด บรรทม พระขรรค์ สนามหลวง
บุรุษ ครื้นเครง เคร่งครัด ปลอดโปร่ง ไหวพริบ ยาหม่อง นกหวีด จรวด จรัส ปลอด อนาถ อนึ่ง พิทักษ์ นิมนต์ ดาวศุกร์ รุ่งโรจน์ พิมพ์ดีด บรรทม พระขรรค์ สนามหลวง
บุรุษ
เสียงดังฟังชัดลูก
เคร่งครัด ปลอดโปร่ง ไหวพริบ ยาหม่อง นกหวีด จรวด จรัส ปลอด อนาถ อนึ่ง
หมด
พิทักษ์ นิมนต์ ดาวศุกร์ รุ่งโรจน์ พิมพ์ดีด บรรทม พระขรรค์ สนามหลวง
โอเค เก่งมาก
บุรุษครื้นเครง เคร่งครัด ปลอดโปร่ง ไหวพริบ ยาหม่อง นกหวีด จรวด จรัส ปรอด อนาถ อนึ่ง พิทักษ์ นิมนต์ ดาวศุกร์ รุ่งโรจน์ พิมพ์ดีด บรรทม พระขรรค์ สนามหลวง
บุรุษครื้นเครง เคร่งครัด ปลอดโปร่ง ไหวพริบ ยาหม่อง นกหวีด จรวด จรัส ตลอด อนาถ อนึ่ง พิทักษ์ นิมนต์ ดาวศุกร์ รุ่งโรจน์ พิมพ์ดีด บรรทม พระขรรค์ สนามหลวง
หนูชื่อเด็กหญิงมณีรัตน์สังกโชติอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สองทับสองค่ะ บุรุษครื้นเครง เคร่งครัด ปลอดโปร่ง ไหวพริบ ยาหม่อง นกหวีด จรวด จรัส ปรอด อนาถ อนึ่ง พิทักษ์ นิมนต์ ดาวศุกร์ รุ่งโรจน์ พิมพ์ดีด บรรทม พระขรรค์ สนามหลวง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวริษฐามรกตแก้ว อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สองทับสองค่ะ บุรุษ ครื้นเครง เคร่งครัด ปลอดโปร่ง ไหวพริบ ยาหม่อง นกหวีด จรวด จรัส ปรอด อนาถ อนึ่ง พิทักษ์ นิมนต์ ดาวศุกร์ รุ่งโรจน์ พิมพ์ ดีด บรรทม พระขรรค์ สนามหลวง
ดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชัชราพรคำจับ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สองทับสองค่ะ บุรุษ ครื้นเคร่ง เคร่งครัด ปลอดโปร่ง ไหวพริบ ยาหม่อง นกหวีด จรวด จรัส ปรอด อนาถ อนึ่ง พิทักษ์ นิมนต์ ดาวศุกร์ รุ่งโรจน์ พิมพ์ดีด บรรทม พระขรรค์ สนามหลวง
ครอบครัว กลมเกลียว ไขว้เขว หมึกดำ เหนื่อยล้า ใบหม่อน หมวดหมู่ตลบฝรั่ง อร่อย พระจันทร์ ประยุกต์ วิเคราะห์ สงกรานต์ เล่ห์กล ศักดิ์ศรี บรรเจิด บรรจุ ตาลโตนด เฉลียวฉลาด
บุรุษ ครื้นเครง เคร่งครัด ปลอดโปร่ง ไหวพริบ ยาหม่อง นกหวีด จรวด จรัส ปลอด อนาถ อนืด พิทัศน์ นิมนต์ ดาวศุกร์ รุ่งโรจน์ พิมพ์ดีด บรรทม พระขรรค์ สนามหลวง